ทำ YouTube ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้ดูพี่ตั้งแต่ก่อนเริ่มวิ่งแพนด้า แล้วก็วิ่งแพนด้าแล้วก็มาวิ่ง
<laughs>
Shopee
ครับ
เพราะว่าเรียนด้วยแล้วก็
แคปอินโดพี่เอามาจากไหนไม่เคยเห็นเสื้อดำเลย
โอ้ ชาเขียวสุดยอด thank you พี่
Tonight, Petchbooncha Stadium presents a night full of Muaythai super fights. A fight card with only the best fighters of Samui.
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raywest นะครับ ผมชื่อโบ๊ทนะฮะ วันนี้มาขับไลน์แมนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ได้สองออเดอร์แล้วนะครับ เป็นงานต่อเนื่องนะฮะ แล้วก็ผมกำลังไปรับงานต่อเนื่องก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นรับแล้วก็ไปรับแล้วก็ไปส่งแล้วก็ไปส่งนะครับ ทางเดียวกันเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องย้อนไปเสียเวลา เป็นร้านข้าวห่อนะครับ ไม่เคยรับเหมือนกันนะ รู้สึกว่าจะอยู่แถวนี้นะครับ ถึงแล้ว ขอบคุณครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมไปรับอีกร้านหนึ่งต่อนะครับ เป็นร้านเจแป้นนะก๋วยเตี๋ยวสองถุง ขอบคุณครับ วันนี้นะฮะผมจะวิ่งถึงแค่สองทุ่มนะครับ เดี๋ยวไปดูมวยนะครับ ตอนเย็นนะฮะ วันนี้มีมวยนะครับที่สมุย จริงๆก็มีทุกอาทิตย์นะครับ เพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นแบบว่ารถประกาศเสียงอะนะ จะมีมวยทุกอาทิตย์เลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูสักนิดหน่อยนะ เดี๋ยวอีกหกร้อยเมตรนะครับ ลูกค้าคนแรกนะฮะ ก็คือวิธีนี้นะครับที่ผมทำก็คือไปรับสองร้านทีเดียวเลยนะ แล้วก็ไปส่งทางเดียวกันนะครับ ไปรับร้านที่สองก่อน จะได้ไม่เสียเวลานะ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงทำแบบนี้นะครับ ประหยัดค่าน้ำมันเราได้นะ ร้อนร้อนฝนจะตกก็ไม่ตกทุกทีนะ ดูดิ จังหวัดที่เพื่อนๆขับเป็นไงกันบ้างครับ น้ำท่วมไหมฝนตกหนักหรือเปล่านะฮะ ขับรถระมัดระวังด้วยนะครับไลน์แมนของพี่ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้องมีตังค์ทอนไหม
มีตังทอนไหม
อ่า
มีครับ
มีนะใบพันนะ
แบงค์พันเหรอพี่ ไม่แน่ มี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 
มีนะ โอเค
มีมีครับ อ๋อ แบงค์พันได้พี่ ผมเตรียมเรียบร้อยแล้ว
ได้นะ เกรงใจ
ไม่เป็นไรครับ นี่นะครับ นับก่อนนะครับพี่ ครับ
สอนเท่าไหร่นะ
แปดสองแปดครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
จ้าจ้า
เสร็จแล้วก็ไปส่งลูกค้าคนต่อไปนะ เราก็ยืนยันรับอาหารเลยนะครับ ยืนยันถึงร้าน ยืนยันรับอาหารนะฮะ แล้วก็ เอ้า ไปส่งทางซ้ายนี่เอง ซอยด้านขวามือเรานี่เองนะฮะ เห็นไหม อย่างเงี้ย work work นะครับ เพราะมันทางเดียวกันอยู่แล้วนะ เราดู map อะไรเงี้ย อืม เนี่ยใกล้นิดเดียวเอง สองร้อยเมตรถึงแล้ว เราไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับไปเอาอีกแล้วก็มาอีก ก็คือทีเดียวไปเลยนะครับ ลูกค้ารอได้อยู่แล้วแหละ เจอคนดังด้วย
ยูทูบเบอร์
<laughs>
วิ่งเลยวันนี้
วิ่งไลน์แมนพี่
เออ
ใช่
เออผมก็
<laughs> ของพี่แปดสิบหกครับ ไม่เอาฟอร์ซ่ามาขับอ่ะ
ไว้ตัวลิงนี่
เฮ้ย
เปิดเลย
เอ้ย
ไม่เปิดเลย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย <laughs>
อายอาย
สแกนเหรอครับพี่ ครับ ขอบคุณครับ ป่าพี่
เพิ่งออกมานี่ครึ่งชั่วโมง
ผมก็เพิ่งออกมาเนี่ยอออที่สองเอง
เออเพิ่งโอ้ยสามเลย
อืม ได้แล้ว
อะไร
อืม
ร้านเลย
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น อาหารตามสั่งฮาลาลตลาดแหลมดิน ไป
ไปเลย
ลุยต่อพี่ ต่อไปได้ออเดอร์จากร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่ตลาดดาวนะ เดี๋ยวเดินทางไปรับกันนะฮะ หนึ่งจุดเก้า กิโลนะครับ สี่นาที ช่วงนี้ผมรู้สึกว่ามัน งานเงียบๆนะฮะ เมื่อวานนี้หนักเลย จริงๆเมื่อวานอ่ะจะเอากล้องออกมาถ่ายแล้วนะ ถ่ายแล้วแหละนะครับ ช็อตแรกก็คือแบบ สวัสดีครับเพื่อนๆอะไรเงี้ย แล้วกล้องก็แบบว่า <laughs> overheat ค้างไปเลยนะครับ เจ็บใจมาก เมื่อวานเนี่ยมาขับแก๊ปนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ จริงๆแล้วทำเรื่องย้ายไปกรุงเทพแล้วนะ แล้วพอดีว่ากรุงเทพอ่ะมันเต็มนะครับ ผมก็เลยต้องจำใจย้ายกลับมา Samui อีกรอบนึงนะ ตอนนี้นะแก๊ปมันเปิดระบบให้เราแล้วนะที่นี่ กลายเป็นว่าเราเหมือนเป็นคนใหม่อ่ะ เออ ได้โบนัสขับแค่สิบรอบอ่ะ ขับแค่สิบรอบได้สองร้อยบาทนะครับ เออ เมื่อวานผมก็เลยมาขับแก๊ปแต่ว่าเสียดายนะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆดูไม่ได้กล้องแบบ กล้องมันตายอ่ะ มัน overheat ไปเลยอ่ะ ค้างไปเลย <laughs> ที่กรุงเทพผมจะมีแค่โรบินฮูดนะ แอปเดียวก็พอนะครับ เอาไว้ไปหอนให้เพื่อนๆดูนะ ที่เหมือนที่พี่เจษทำนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปหอนที่กรุงเทพบ้างนะครับ รอติดตามนะครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์กันครับ อันนี้ก็รับออเดอร์ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ยืนยันการรับอาหารนะฮะ ไปส่งลูกค้าที่ร้านผักนะ ไปทางนี้ดีกว่า สามจุดสอง กิโลนะครับ ได้ สามสิบ บาท เพราะตอนนี้มันเที่ยง สี่สิบสาม นะ ยังอยู่ในชั่วโมงพิเศษอยู่นะครับ ชั่วโมงพิเศษหมดตอนบ่ายโมงนะครับ วันนี้ออกมาเที่ยงกว่านะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่สามนะครับ ไปโลดฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าซอยเลกเก้นะ ตรงนี้ซอยนี้เลย ถ้าตรงมันน่าจะเป็นผับเลกเก้เก่านะครับ ก็จะมีเอ่อ สาวๆนะครับ ตามผับตามบาร์เพียบไปหมดเลยนะตอนกลางคืน <laughs> ซ้ายมือนี้จะเป็นพลุเฉวงนะฮะ นี่นะ ตอนเย็นๆก็จะมีแบบว่าคนออกมาวิ่งนะครับ ออกกำลังกายนะฮะ นี่นะครับป้าย Muaythai วันนี้นะครับ เจอกันแน่ค่าเข้าของคนไทยอ่ะถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวนะที่เกาะสมุยนะครับคือคนไทยห้าสิบบาทนะฮะแค่นี้เองแต่ก่อนนะคนไทยดูฟรีนะครับจะเก็บแค่ชาวต่างชาตินะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือเพิ่มเป็นห้าสิบบาทนะเพราะว่าเขาปรับปรุงใหม่นะครับเป็นติดแอร์นะครับเป็นสนามติดแอร์จำเลย ถึงแล้วครับ ของลูกค้าหนึ่งร้อยบาทครับ ขอบคุณครับ ต่อไปได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับเป็นร้านอิ่มชัวร์สมุยนะฮะผัดไทยสองกล่องนะครับแล้วก็ไข่ดาวแต่ผมจะใช้ทางลัดไปนะทางนี้มันขึ้นเขาหน่อยๆนะฮะ ร้านอยู่ทางขวามือเรานี่เองนะครับ ใกล้ๆนะฮะ ไลน์แมนครับ ขอบคุณครับ ออเดอร์นี้ส่งใกล้ๆนะครับแปดร้อยเมตรนะฮะ ผัดไทยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครับ ขอบคุณครับ ครับแล้วก็ได้ออเดอร์ใหม่นะครับได้สองออเดอร์เลยนะเป็นร้านกล้วยทอดนะครับแล้วก็มีงานต่อเนื่องมาให้นะออเดอร์แบบนี้ผมจะทำตามระบบก่อนนะเพราะว่ามันคนละทางกันนิดนึงนะครับ ครับ
ไปสองอย่างไม่รู้อะไรมา
มาครับไปรับอาหารร้านต่อไปนะครับเมื่อกี้ต้องขอโทษลูกค้าด้วยจริงๆนะครับเหรียญหมดนะฮะเหรียญตอนนี้หมดกระเป๋าเลยนะครับ พอดีว่าเมื่อเช้าผมเพิ่งเก็บเหรียญจากกระเป๋าหน้าเรานะเก็บไปหยอดกระปุกหมดเลยนะครับเอามาเท่าที่มีนะไม่คิดว่า มันจะต้องจ่ายเยอะขนาดนี้ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ได้เหรียญเพิ่มนะครับแต่ก็ต้องเจอลูกค้าที่จ่ายเหรียญอยู่แล้วนะ เป็นประจำทุกวันนะครับ นะครับ ใช่พี่ ขอบคุณครับ เราต้องเลี้ยวขวาตรงไฟแดงนี้นะ วัดใจหน่อยนะครับ ตัวนี้มันไม่มีไฟแดงนะ ทีใครทีมันนะครับ <laughs> ใครจังหวะดีก็ได้ไปนะครับ ที่เฉวงเนี่ยที่ผมขับนะโซนที่ผมขับก็คือไม่มีไฟแดงนะครับ ไปบ่อผุดก็ไม่มีไฟแดงไม่มีเลยนะครับ ไปครับ หนึ่งจุดสาม กิโล สอง นาที เสร็จแล้วก็ลุยต่อครับ อีกหนึ่งออเดอร์มาเลยนะฮะ เป็นร้านโกต๊อกน้ำปั่นนะครับ ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบสองนะ ไปส่งลูกค้าที่ร้าน Stack Burger นะครับ ตรงโรงแรมโอโซเฉวงนะครับ แถวเส้นเลียบหาดนะฮะ ระยะทางสมเหตุสมผลนะครับ ไปรับ สอง กิโล ได้อยู่ได้อยู่ พอมาสังเกตเนี่ยไลน์แมนต่างจังหวัดจะแตกต่างจากกรุงเทพเยอะอยู่นะครับ ที่นู่นรู้สึกว่าณวันนี้นะเขาจะมีระบบเก็บเหรียญอะไรสักอย่างอ่ะ อันนี้ไม่รู้เลยอ่ะ เหมือนการเก็บเพชรเก็บ S point หรือเปล่านะครับ แต่ที่ต่างจังหวัดนี้ไม่มีนะฮะ ถ่ายรูปยืนยันออเดอร์ ยืนยันหน้าตาก็ไม่มีนะครับ ถ่ายรูปส่งอาหารหน้าบ้านลูกค้าเนี่ยไม่มี ถ่ายยืนยันหน้าตาตัวเองก็ไม่มีนะครับ ระบบเหรียญก็ยังไม่มานะ แต่เป็นยิงงานนะ <laughs> อยากรู้เหมือนกันนะครับ เป็นยังไง ก็หวังว่าอาจจะมาเร็วๆนี้นะครับ ใส่ไปเลย พอดีสี่แก้ว โอ้อันนี้แบบล้นๆเลยว่ะ ไหวไหมเนี่ยลูก ลูกจะกระชอกไหมเนี่ย ไป สองจุดหนึ่งกิโล แต่ผมไม่ต้องเปิดแมปนะครับ เดี๋ยวปิดไว้ ชาร์จแบตไปด้วย อันนี้ผมไม่ได้ชาร์จแบตออกไปจากบ้านนะครับ วันนี้ลืมฮะ แล้วก็รีบไปหน่อย แล้วก็ได้งานต่อเนื่องนะครับ แต่ว่า ไปส่งลูกค้า ห้ากิโลอ่ะ โอ้ย ตายอาจารย์ สวยจัดไม่น่ากดรับเลย ร้าน Stack Burger ต้องอยู่ดีนะครับ ต้องสี่แก้ว จำเลย ได้ครับพี่ สแกนไหมครับ
แก๊ปอินโดพี่เอามาจากไหน
ฮะ
แก๊ปอินโด
สั่งมาครับผม
สั่งในช็อปเนี่ย
ใช่
ไม่เคยเห็นเสื้อดำเลย
ใช่ใช่
ที่แก๊ปอินโด
สั่งมาใน Shopee จากอินโดฮะ แล้วก็ ship มา
อยู่นี่ไอ้เขาสั่งอะไรเยอะกันค่ายไหน
ผมว่าน่าจะเป็น Foodpanda ครับพี่
ฟู้ดแพนด้า
ใช่ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ มีลูกค้าทักเราด้วยนะ ว่าเราใส่เสื้อแก๊ปอินโดนะครับ ว่าเราเอามาจากไหนนะ ลูกค้าน่าจะขับด้วยนะมั้งนะต่อไปไปรับข้าวมันไก่นะครับออเดอร์นี้ส่งห้ากิโลเลยนะเจ็บปวดหัวใจมากเลย ได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ บาท ปวดใจมากมายแต่ไม่เป็นไรห้ากิโลเราขับ ไม่ถึงสิบนาทีอ่ะแป๊บเดียว นี่นะครับรถเครื่องเสียงที่ผมบอกนะ สำหรับมวยวันนี้นะครับที่เกาะสมุยนะฮะ
Tonight, Petchbooncha Stadium presents a night full of Muaythai super fights. A fight card with only the best fighters of Samui. An event impossible to miss. Tonight, starting from nine p m, only at Petchbooncha Stadium.
ของลูกค้าแปดสิบหกครับ ทอนสิบสี่นะครับพี่ โทษทีพี่เหรียญหมดผมโอนคืนได้ไหม
ได้ได้ค่ะโอเค
โทษนะครับพี่แดดร้อนหน่อยนะโทษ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  เป็นพร้อมเพย์ไหมพี่
อ่ากรุงศรีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ส่งเสร็จแล้วครับอ่าร้อนร้อนสวัสดี ผิดกันเลยอ่ะข้างหน้าคือมืดนะฮะแต่ตอนนี้คือร้อนจัด เดี๋ยวไปกลับอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า มาครับเพื่อนๆตอนนี้สี่โมงห้าสิบสี่นะฮะได้หนึ่งออเดอร์นะครับจากร้านแม่บุญมาซาลาเปาขนมจีบนะ วาร์ปมาตอนเย็นเลยนะครับจะห้าโมงละไลน์แมนจะบวกเพิ่มอีกสี่บาทนะฮะเป็นยี่สิบเจ็ดบาทนะครับขั้นต่ำ ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มมั้งสวัสดีครับไลน์แมนครับลูกค้าบอกขอผักเยอะๆครับ
เอ่อไลน์แมน ซาลาเปาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ออเดอร์นี้ไปส่งลูกค้าโรงพยาบาลหรือเปล่า เขาบอกไว้ไม่รู้แผนกอะไรขอขอรอขอขอรอคืออะไรอ่ะขอลูกค้าเจ็ดสิบห้าบาทครับ ครับขอบคุณครับ แล้วก็ได้ออเดอร์ต่อไปนะเป็นร้านมันได้เรื่องบ่อผุดนะครับ เป็นมันเผาไม่รู้ว่าจะนานหรือเปล่า แต่ก็มาส่งลูกค้าที่ที่เนี่ยที่โลตัสนะครับเป็นพี่พนักงาน เค เอฟ ซี นะ ไป ไปรับอาหารกันครับ ร้านอาหารเราอยู่ขวามือนี้นะซอยพีน่าโฮมนะครับหรือว่าร้านจิ้มจุ่มลุงหนวดนี่เอง
ออเดอร์ไลน์แมนใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ น่ากินมากเลยพี่
พี่ทำ YouTube ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
หนูดูพี่ตั้งแต่ก่อนเริ่มวิ่งแพนด้า <laughs> แล้วก็วิ่งแพนด้าแล้วก็มาวิ่ง
<laughs>
Shopee
ครับ
เพราะว่าเรียนด้วยแล้วก็ไม่รู้ไม่มีเวลาไงพี่
อืม
แพนด้ามัน เวลาจำกัด
มันต้องทำเป็นเป็นกะเป็นกะเนาะ ขอบคุณนะครับ น้องเขาก็บอกว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับเก่งมากๆเลยฮะ ก็แพนด้ามันเป็นกะนะครับถ้าจะทำพาร์ทไทม์หนึ่งเนี่ยยากนะฮะ มาขับค่ายที่แบบว่าอิสระเลือกรับงานได้ดีกว่านะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับดีใจนะครับนะ ที่เอ่อเราทำคลิปแล้วก็มีคนดูนะ มาทักเราอะไรเงี้ย ขอบคุณนะครับ ถึงแล้วก็เดี๋ยวไปส่ง ที่พนักงาน เค เอฟ ซี นะครับ สวัสดีครับไลน์แมนครับ ของพี่ดาราครับ หนึ่งร้อยสิบหกครับ ขอบคุณมากครับ ไลน์แมนออเดอร์มาแล้วไลน์แมนออเดอร์มาแล้ว <laughs> ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับเป็นร้านหมูปลาร้านะฮะ ลูกค้าแชทมาบอกว่าส่งที่ร้าน Starbucks Central นะครับออเดอร์นี้ได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ ไปรับสองกิโลนะส่งแค่โลกว่าเองไลน์แมนสามสามครับ ขอบคุณครับ โอ้ ชาเขียวสุดยอด thank you พี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่กิตด้วยนะครับ ได้ชาเขียวมานะ thank you หลายๆด้วยไอเด้อ ของคุณจอย ของคุณจอยซ่าครับ
คุณจอยมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ร้อยห้าสิบเก้าครับ
สักครู่นะครับร้อยห้าสิบเก้า
ได้ ใช่ครับแล้วเราก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับเป็นร้านโกบอยข้าวมันไก่สาขาสองนะที่ตลาดดาวนะครับ ไปรับไม่ไกลหรอก ไปส่ง หนึ่งจุดสาม กิโลนะน่าจะเป็นร้านนวดนะครับ น่าจะเป็นของร้านสาวๆนะครับตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับอันนี้คือเส้นเลียบหาดเฉวงนะฝั่งนู้นจะติดทะเลหมดเลยนะ สวยนะครับหาดเฉวงนี่ผม ยกให้เป็น อันดับหนึ่งอันดับสองกับคริสตัลเบย์เลยนะ คริสตัลเบย์นู่นอยู่ตรงละไมนะครับทางเชื่อมระหว่างเฉวงละไม อันนั้นสวยจัด อันนี้ก็สวยมากนะเป็นหาดยาวจัดเลย ขอบคุณครับ ไปส่งลูกค้า หนึ่งจุดสี่ กิโลนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช่หรือเปล่านะครับส่งพี่ๆสาวๆนวดนะ จริงๆแล้วผมสั่ง pre-order กล้องใหม่ไปแล้วนะเป็น ดี เจ ไอ Osmo Action สาม นะครับแต่ว่าด้วยปัญหานะครับที่ฝรั่งเขารีวิวกันเยอะเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องอ่าเลนส์มันไม่โฟกัสนะครับหลุดโฟกัสอย่างเงี้ยเออเราก็เลย cancel ไปนะ เสียดายมากนะครับอยากได้กล้องตัวนี้มากๆเลยไม่น่ามีปัญหาเลย แต่ไม่เป็นไรครับไว้เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาแก้ไขปัญหาก่อนอันนี้คือหนักเลยนะ เลนส์ไม่โฟกัสเนี่ยคือถ้าถ่ายใกล้ๆไม่โฟกัสเนี่ยซวยนะครับ ก็เหมือนเอาเอามาแล้วแบบว่าใช้ได้ไม่เต็มที่อ่ะก็เลยไม่เอาดีกว่านะครับ แต่ว่าจะใช้ยาวๆนานๆซะหน่อยนะ แต่ลูกเล่นอันอื่นนี่สุดยอดเลยครับกล้องราคาถูกด้วยนะครับ ดี เจ ไอ นะ
ไปไปใส่กันยางบ่รอดแล้ว ต้องกินข้าวลงท้องก่อน
ขอบคุณนะครับ
ไปครับพี่
ขอบคุณครับ โอเคครับเพื่อนๆไว้เจอกันสนามมวยนะ